วันนี้จากใจพ่อบ้านเลยนะฮะผมเนี่ยอยากได้รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง เราอย่างงออย่ากลัวเมียทำไมไม่ซื้อเหรอนี่ง้างมาจากลพบุรีเลยนี่ปั๊บนี่จำไว้นะคนอย่างแทค ภรัณยูไม่มีคำว่าไหว้เมียจำไว้อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดคอยดูเดี๋ยวมานี่จะตบให้ดิ้นเลยคอยดูนะ รายการนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ
เดี๋ยวรายการนี้ทำไมฮะ
รายการนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ
รายการทำไมฮะรายการชื่ออะไรล่ะ
รายการนี้เหมาะสำหรับ
รายการเนี้ยสำเร็จอะไรฮะ
อ่ะโอเค อย่าลืมกด Subscribe และกดกิ่งสมกิงกุ่งกิ่งสมกิงกุ่งไก่ให้เราด้วยครับ ไปดูกันได้เลย แทคมาแล้วจ่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ Tackมาแล้วจ่ะนะฮะก่อนที่จะดูนะฮะอยากให้ทุกคนนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับผมซึ่งวันนี้ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมเลยว่า วันนี้จากใจพ่อบ้านเลยนะฮะผมเนี่ยอยากได้รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ซึ่งผมเนี่ยเคยขี่กับพี่ปอมาแล้วนะฮะในรายการ Tattoo Butter นะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับมีว่าผมอยากได้รถคันนี้นะครับผมอยากได้มากเพราะว่ามันเป็นบิ๊กไบค์เท่ๆนะฮะแล้วก็สามารถโฉบเฉี่ยวในเมืองได้และที่สำคัญมันมีแรงบิดค่อนข้างแรงและความปลอดภัยระดับ A เลยครับผมแต่ ปัญหายากอีกหนึ่งอันคือเราต้องบอกภรรยาก่อนบอกเมียก่อนเฮ้ยเราอยากได้คันนี้นะเพราะว่ามีอะไรเนี่ยเราก็ต้องบอกกันนะว่าเราจะซื้ออะไรนะครับเดี๋ยวดูซิว่ามีของเราเนี่ยจะอนุญาตไหมผมจะไม่ไปแอบเฮ้ยแอบไปซื้อมาแล้วเจอมาแล้วทะเลาะไม่คนเราผู้ชายเป็นแมนอย่างเราอยากได้อะไรพูดกันตรงๆเว้ยจำไว้นะผู้ชายมีอะไรพูดกันตรงๆมันนักเราเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่าลืมเราอย่างงออย่ากลัวเมีย เมียเนี่ย พื้นๆจำไว้ผู้ชายฟังไว้เมียก็แค่พื้นๆเดี๋ยวดูไอ้หนู การขอซื้ออะไรดูผู้ชายอกสามศอกเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เรื่องแต่กินโจ๊กก่อนเพิ่มพลังก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงเถียงกับมัน ทำไมไม่ซื้อเหรอนี่ง้างมาจากลพบุรีเลยนี่ปั๊บนี่จำไว้นะคนอย่างแทค ภรัณยูไม่มีคำว่าไหว้เมียจำไว้อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดคอยดูเดี๋ยวมานี่จะตบให้ดิ้นเลยคอยดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรพ่อ อะไรอะ
ป๊ามีเรื่องอยากคุยด้วยหน่อยคือป๊าเนี่ยอยากได้รถมอไซค์ซึ่งรถคันนี้เป็นรถบิ๊กไบค์ที่ป๊าชื่นชอบมาก
อืม อืมดีไป อืม
เพราะว่าป๊าเนี่ยเคยไปลองขับรายการพี่ปออ่ะพี่ปอบิ๊กบราเธอร์เคยไหมป๊า
อืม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 ที่เขามาตรงเนี้ย อ่าอ่า
ขับแล้วว่ามันเท่มันโฉบเฉี่ยวแล้วไม่มีแรงบิดเยอะและที่สำคัญคือความปลอดภัยนี่คือระดับ
อ่า
A บวกเลยนะคือป๊าเนี่ยอยากจะได้รถคันนี้ฟังก่อน
อืมอืมอืม
ป๊าอยากได้รถคันนี้คือป๊าจะซื้อก็ได้
จ้ะ
เข้าใจไหม
จ้ะ
แต่ป๊าไม่แอบซื้อเพราะเดี๋ยวกลับมาก็ต้องทะเลาะกันอีกป๊าเลยบอกว่ามีป๊าจะเอารถคันนี้นะเดี๋ยววันนี้ป๊าจะไปซื้อ
อืม อืม
<laughs> ฟังนะ
อืม
ฟังก่อน
อืม
<laughs> โอเคไหม
ไม่ ไม่ จนกว่าป๊าจะพาหนูไปดูของจริง คุยกันดีๆแล้วทำไมต้องมีต้องมี
คุยกันดีๆคุยกันดีๆนะว่าป๊าเนี่ยไอ้หนูฟังป๊าก่อน
ต้องมีต้องมีด้วย อืม
ป๊าอยากได้รถคันนี้แล้วราคาเนี่ยมันสมเหตุสมผล
อืม ยังจ้ะไป งั้นเดี๋ยวไปดูไหม
คือไปดูนะก็ซื้อเลยนะ
อืมเดี๋ยวดูก่อนไง
ซื้อเลย
อืมเดี๋ยวไปดูก่อน
ลูกรีบลุกจะไปเอารถ
อืม
<laughs> ไป เราจอดรถไว้ฝั่งโน้นเราข้ามสะพานมาฝั่งนี้นี่ร้านนี่สารต่อยานยนต์นะฮะนี่
อ่าอ่า อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเขาขาย Honda นะ
อ่า
แล้ว Honda ที่ป๊าต้องการอยู่ในนี้
อืม
นะครับว่าป๊าเนี่ยคุยกับพี่ตีแล้ว
ฮะเอาเราไปคุยกันมาเมื่อไหร่อะอะไรยังไงแล้วยังไง
ใจเย็นหนูใจเย็นๆอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นไอ้หนูอย่าเพิ่งขึ้นไปคุยกันไงดีกว่าข้างนอกร้อนนี่เดี๋ยวไปเจอพี่ตีก่อนไป
คือยังไง อ๋ออ่าไปไป
นี่มา
อ่าไหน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 
พี่ตี สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
โอ้ยเห็นหน้าพี่ตั๊กละหมั่น
ครับ
ะ
อยากจะเข้ามา พี่ตี
อ่า
จ้ะ
นี่ ที่ป๊า
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุย
เอา
ว่าป๊าอยากได้รถ
เอาคุยกันมาแล้วคุยกันไว้แล้วเหรอ
ไม่ก็คื
มี
คะ
อ
แอบคุยกันมาแล้วครับ
แอบคุยไว้เฉยๆว่าป๊าอยากได้คันไหนนะครับผมพี่ตีแนะนำตัวก่อนดีกว่าครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผมตีสารต่อยานยนต์นะครับร้านก็ตั้งอยู่เขตดอนเมืองนะครับถนนสงประภาดอนเมืองจ้ะ
ครับผมที่นี่สามารถออกรถอะไรก็ได้ที่เป็น Honda ได้หมดทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
นะครับพี่ตีรถที่ผมอยากได้คือ
ครับผม Honda Forza 350 ครับอยู่ด้านนั้นแล้ว
มันมีดียังไงไอ้พี่ตีบอกก่อนมีฟังไว้หนูมันมีดียังไง
เป็น big scooter นะครับก็คือตอนนี้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ
อ่ะเย็นยังไงคะ
Honda ที่พัฒนาออกมานะครับการขับขี่ที่พรีเมียมนะครับแล้วก็ในเรื่องของสรีระของรถด้วยนะครับล่าสุดใหม่ล่าสุดนี้
นี่จูนไว้จะได้
ครับผม
อืมเอา
เตรียมไว้แล้วสีดำ
เตรียมไว้แล้วด้วย
แอบเตรียมไว้
แอบเตรียมไว้แล้วด้วยแล้วนี่คือจะถามทำไมทั้งนั้นอ่ะ
ก็ให้แบบเป็นมารยาทมา
อ่ะไหนดูดิพระเอกของเราไหนดูซิ
นี่ครับ
โอ้
แจ
กุญแจเป็นระบบ smart key นะครับก็คือเราย้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเปิดทำงานล็อกแรกคือเปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับนี่โชว์ให้
อุ้ยนี่
อืม
ดู
อุ้ยนี่ผมนึกว่าอุ้ย
นี่
อุ้ยไฮโซอ่ะไฮโซอ่ะ
เห็นปะ
ครับ
เออเออเออเจ๋งเจ๋ง
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวก่อนเปิดเบาะให้ดูใต้เบาะเก็บของนี่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยครับ2ใบแล้วกดลูกบิดเข้าไปหนึ่งครั้งเปิดล็อกนะครับ ไมค์ทำงานนะครับในหน้าปัดของเขาก็จะมีนาฬิกานะครับเวลา น้ำมันความร้อนทริป A ทริป B ที่คุณแท็กชอบออกทริปเราจะรู้เลยครับ
นี่เหมือนรู้
แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองการใช้พลังงานของตัวรถนะครับแล้วก็ตัวเลขกิโลนะครับความร้อนข้างนอกนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นระบบสไลด์ไฟฟ้าตามมือเราได้เลยขึ้นลง
นี่
อุ้ย
นี่
โอเค
Amazing อ่ะ
ลองดูได้ครับ
อุ้ย แวบ อุ้ยแวบเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
มามีลองเล่น
แวบอุ้ยแวบแวบโอ้ยอุ้ยดีดีดีเหมือนรถยนต์เลยอ่ะ
ตามมือ ใช่ครับ ไฟหน้าเป็น LED เต็มระบบนะครับมี Daylight ตอนกลางวันด้วยนะครับ
อืม
กระจกนะครับตัวนี้สามารถพับได้มีไฟหรี่มาให้ด้วยกลางคืนนี่เวลาเราเอาลงนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเอาลงให้ดูก่อน
อ๋อ
มิติการปรับก็จะคล้ายๆกับรถยนต์เลย
เออเหมือนแบบ
ไอ้หนู
ที่แบบเออไฟ LED มันสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ตกลงเนี่ยใครอยากได้
จ้ะอ้าว
อุ้ยดีอ่ะ
พี่แท็กครับเชิญก่อนครับ
เอาปะ มาเร็ว
คือเป็นคนจะเอา แล้ว
มาเร็ว
อยู่ดีโอเคไหมโอเคไหม
เฮ้ยมันดีมากเลยค่ะ
เอางี้ลองก่อนไหมพี่มีหมวกสัก2
เออ
ใบไหม
มีครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ได้ ลงมาสิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้พี่ตีเนี่ยเตรียมรถอะไรผมเรียบร้อยก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปกินป๊อกป๊อกหลังร้านเดี๋ยว <laughs> ป๊อกป๊อกทางไหนอะ
ปกป้องนี่ปกป้องออกทางนี้
นี่ป๊อกป๊อกมานี่มานี่ กินป๊อกป๊อก
บะหมี่แห้งใส่ทุกอย่างไม่
เดี๋ยวคนนี้ก่อน
เอาผักเอา
คนนี้ก่อน
ขอโทษ
เซฟหน้ากูไม่เอาออกแล้วไอ้เหี้ยรำคาญ
บะหมี่ครับ
เมกินไหมเม อันนี้คือเรียกหรือหาเรื่อง
นี่จะกินหรือเรียกหาเรื่องเนี่ย
เม
เออ
จริงจังก่อนลองรถอีกอะกูงงมากไปกินในร่มไปลุกไป คุณรำคาญไม่บ่นว่า อะไรนู้อ้าวเสร็จแล้วไปได้แล้ว กูงงมาก บอกเลยว่าเรื่องนี้เรื่องระดับประเทศถ้าถูกรางวัลที่1 30 ล้านนะ
เออ
อย่าว่าฟอร์ซ่าเลยเดี๋ยวถอยฮอนด้าให้
เออฮอนด้าเลย
รถฮอนด้าเลย โอ้โหเฟี้ยว
เออดีดีสบายสบาย
นิ่มๆนิ่มๆไอ้หนูนิ่มๆ
เออโอเคเลยอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะการขับขี่
เฮ้ยดีนุ่ม แรงบิดคือดี นิ่มๆออกตัวดี
เออมันก็เหมาะกับแบบ รถครอบครัวเนาะคล่องตัวแล้วก็แบบนั่งได้หลายคนอยู่
ตามตอกตามอะไร รถครอบครัว นี่ไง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  นี่ไง
<laughs> รู้สึกไม่แบบไม่สะเทือนเลยอะเวลาเจอโคกหรือเจอแบบอะไรนะเจอหลังเต่าอะเนาะ
นั่งเป็นแม่ย่านางอะไรอย่างเงี้ย จื๊กอะจื๊ก อะจื๊ก อะจื๊ก
เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ย
ชอบจริงเลยอ่ะ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวเราก็ไปจ่ายตังค์ก่อนนะนี่เรายังไม่ได้จ่ายตังค์เลยเนี่ย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อเหรอ
ตกลงคืออนุมัตินะ
สรุปเอาแล้วใช่ไหม
เอานะเอานะเอานะต้องซื้อนะ
อ่าโอเคโอเค
โอเคนะ
ป้าแล้วถ้าแบบถ้าอยู่ดีๆเราเอาแบบเชิดมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปเลยพี่เขาจะรู้ป่ะ
ไม่รู้
เอาเหรอ
โดนด่าดิขับกลับบ้านไม่มีใครรู้นี่ไม่จ่ายตังค์ด้วย
เออเอาปะเอาเลยปะ
ได้ของดีกลับบ้านด้วยบ้าบอไม่เอา ไป ลองแล้วเป็นไง
ไปไปเลย
จ่ายตังค์เลยไหมจ่ายตังค์เลยดิจ่ายตังค์อูเนี่ยต้องจ่ายตังค์แล้วอูต้องจ่ายตังค์แล้ว
ถอดยังไง ถอดยังไงก่อน <laughs> ถอดยังไง โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวจะเอาไหมเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาไหม
เขาไม่เจ็บหรอก
ฮะจะเอาไหมมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อันนี้เราสามารถโอนได้
ใช่ครับ
คือผมโอนให้พี่สดๆเลยแล้วผมสามารถขับรถกลับบ้านได้เลย
ขี่รถกลับบ้านได้เลยครับรถพร้อมส่งมอบ
แล้วถ้าผมไม่ขี่รถกลับบ้าน พี่มีรถไปส่งไหม
ในกรุงเทพส่งฟรีได้เลยครับ
ส่งฟรี
ผ่อนนี่ต้องดาวอะไรยังไงพี่ 4,500 บาทออกรถได้เลย
รับรถขี่กลับบ้านได้เลยครับ
เดี๋ยวโอนเลย เอาไม่ต้องถ่ายแล้วเสียตังค์ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ถ่ายทำไมล่ะ
ไปอยู่ไกลๆเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเลขบัญชีมี200 กว่าบาท อันนี้คือกูหมดแล้วนะชีวิตกูเนี่ย สบายใจ พี่ตีวันนี้เรา ไม่มีติดค้างอะไรกันแล้ว
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมอ่ะท่านผู้ชมฮะใครนะฮะที่ติดตามดูรายการนี้นะครับผมอยากมาซื้อรถมาซื้อได้ที่ไหนครับพี่ตี
สานต่อยานยนต์นะครับของเรามีทั้งหมด7สาขานะครับติดต่อมาได้เลยจ้ะยินดีให้บริการครับ
ครับ อ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ตีมากครับขอบคุณมากคร
จ้ะ ขอบพระคุณมากคัรับขอบคุณครับ
บ ก่อนจบรายการฮะก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกดแชร์นะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะอยากให้ผมถ่ายอะไรนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณเฮ้ยเบาๆหน่อยเฮ้ยเบาๆหน่อยจะปิดรายการโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ เก่งนะเก่งนะโคตรเก่งเลยโอ้โห เฮ้ยพี่ตีเดี๋ยวจะมีคนมาออกแล้วนะพี่ค่าคอมผมได้เท่าไหร่ค่าคอมอ่ะ
Tackมาแล้วจ่ะ